สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลจ้า วันนี้มาล่างเห็ดแกงกันเห็ดไปหาจากบ้านพี่สาวมาจ้า เห็ดขอนขาว ไปหาเมื่อวานจ้ะเห็ด เห็ดขอนขาวเนาะ สำหรับเห็ดโคนสาวลุง กับบ่าวต้อมก็เจอมื่อนี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวลุงไปหาเห็ด ปลามาจ้าเนี่ยเห็ดปลา มีดอกสวยๆงามๆจ้ะ อันนี้ของเมื่อวาน สาวน้องเนยสาวล่างลูก น้องน้อย
สวัสดีจ้า
น้องเนย
สวัสดีค่ะ
ล่างแล้ว
เฮ็ดเอากระตัดตีนเฮ็ดมาแล้วเนาะ
ตัดแล้วค่ะเฮ็ดแม่ตัดกับป้าแล้ว
เบิ่งสิหยิบออก
เมื่อ นั่นแหละ ถ้ามันดำๆก็ยิบออกแล้วลูก
เออล้างซาวสักสองสามน้ำ
งามขนาดเลยพี่น้อง
แกงเฮ็ดบดฮ้อนๆ
แกง เห็ดบดใส่น้องน้อยบ่แม่นได้
เฮ็ดหยังนี่แม่
อันนี้ข้าวโพดในห้อง
อ๋อเฮ็ดขอนขาวบ่
เห็ดขอนขาวจ้า
โอ้
น้องคนเห็ดขอนขาวลูก
อ๋อ
แล้วก็ เห็ดโคน
เฮ็ดบดมันออกสีน้ำตาลเนี่ย
แกง แกงปนกันก็น่าจะได้เนาะ น้องๆเนาะ
ได้ได้
เนี่ย
เฮ็ดคือกันจ้า
สาวลุงเจอมานี่แล้วจ้าเห็ดนี่ เจอวันที่ยังมานี่ลืมแล้ว
สามเอส
ที่สามเอส
สามเอ็ด ใกล้สิ้นปีแล้วหมื่นกับที่หนึ่ง
เฮ้ยไก่สิ้นปี
สิ้นเดือน
เอ้ยใกล้สิ้นเดือนแล้ว
เหมือนพี่น้อง
<laughs> ใกล้สิ้นเดือนแล้วใกล้สิ้นเดือนแล้ว
เหมือนพี่น้อง อันนี้ไปหาของเมื่อวานจ้ะ ไปเจอกับ ไปหาอยู่บ้านพี่สาว กำลังพอดีแซ่บจ้ะพี่น้อง ปนกันไปหลายคนกินจ้ะ
เซฟจ้า
สาวลุงว่าสิแกงแกงปนกันเลยแต่เฮ็ดนั้นน่าจะเอาไว้หนึ่งเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้ามาต้มยำก็ได้แม่เซฟ
เห็ดปาล์มเก็บไปต้มยำมาลูก
อืมต้มยำก็เซฟ
เห็ดปาล์มเก็บไปต้มยำเนาะ
ต้มยำใส่กุ้งเซฟ
น้องนิ้งไปยิบบ่อมาสักใบที่ลูก งามเลยพี่น้อง งามขนาดพี่น้อง ยังดอกน้อยๆอย่างนี้เนาะ
ดอกน้อยๆแกงแซ่บขนาด
เมื่อวานนี้สาวลุงกับแกงแล้วจ้ะแกงอยู่ บ้านของพี่สาวแบ่งกันแกงแล้วก็เอามา สู่ลูกสู่เต้ากินกัน
แกงกินหลายคนแซ่บ
แกงกินหลายคนแซ่บน้องน้อยเนาะ
แกงยามถึงเที่ยง กับบ่เที่ยงนะกับสิแลงแล้วนี่ก็ได้
ยามแรงจ้ะพี่น้อง น้องน้อยก็จับพิษจังโกอย่าน้องน้อยก็ได้
แกงยามแลงเนาะ เอาเอา แกงตะเลง
ตัดออกเลย
เอาตายใส่นี่ลูก ใส่หม้อ
งั้นบอกนาย
อายับลูก
ความงามพี่น้อง ตั้งสาวน้องน้อยสิจ้าลูก ป้าหิวข้าวยามแรงแล้วเร็วๆ จะลงหาเห็ดได้สองอย่างเลยจ้ะพี่น้องหมานขนาดเลยมานี่ได้ทั้งเห็ดปาล์มได้ทั้งเห็ดโคน
อ่าเฮ็ดปาล์มด้วยเฮ็ดโคนโอ้คักเลยบัดนี้
คักเลยเนาะ พ่อที่เราพาลัดสแลกสแลกไปก็เลยเห็น
เสียดายมันเกิดหน่อยเนาะ
เกินหน่อยน้องน้อยเนี่ย
มันดีมันแรงเด้
น่าจะลงโพน เนาะน้องน้อยเนาะ เบิ่งเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่จ้ะพี่น้อง
เฮ็ดลงโคน
แรงมันก็สิเกิดอัน
เพราะว่า เพราะว่าเอายากเนี่ย
ฝนตกวันหรอวะฝนตกวันมาก่อน
น่าจะวันพระแม่
อืมออกวันพระ
น่าจะออกวันพระป้าว่านะ
บนแน่อาจสิออกอีกก็มีเนาะแต่เรายังบ่เห็นทีแต่ว่า
นั่นเลยแต่เรายังบ่เห็น เนี่ยพี่น้อง นี่จะเห็นหน้าแรงเป็นจังซี่แหละจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ จะลุงกะ สิแกงสู่ลูกสู่เต้ากินอ่ะน้องเนยเทลงเลยลูก เทลงเลย บอสกดใบมาคัดบ่อีแม่ ล่างต่อจ้ะพี่น้อง ล่างกะสาวลุงกะสิแกง
ล้างเห็ดโคน ดอกพอดีงามเลยดอกก็ได้
จะได้ออกบ่หลายเนาะน้องเนยเนาะ
อืม ก็ดีแล้วได้กินเห็ดยามนี่ค่ะปกติมันหมดแล้ว
โอ้ยยามแรงเนาะปกติเพิ่นหมดแล้ว แต่คุดยามใดพ่อกันยังคุดปอกคุดปอกอยู่โอ้ยแม่ละเห็นแม่เสียดาย
ต้องเอาสกอตไบรท์ล้างจังหน่อยจ้ะขามัน มันจะได้ขาวๆ
ข้าวแกง
อ่าผ่าก่อนจ้าผ่าก่อนมันดอกใหญ่โพดเนาะจ้า โอ้ผ่ายากเหรอเลยเฮ็ดแม่ แต่หน้าสิหวานขนาดเลยอือเฮ็ดหน้าแรงหวานกรอบแน่นอนเลยจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดหน้าแรงน้องน้อย ธรรมดาเฮ็ดหน้าแรง
ผ่าสี่จ้าแกงกินกันหลายคนแซ่บขนาดพี่น้อง กินยามแรง แกงใส่ผักหยังแม่มีผักหยัง
ให้น้องหนิงไปซื้อไอ้ผักหวานกับบ่มีน้องน้อย
อีตู้บ่ หวาน แกงใส่อีตู้เนาะแม่เนาะ
กับมีแต่อีตู้แล้วใส่
อีตู้ก็แซ่บจ้าบ่มีผักหยังก็ได้
แม่ว่ามันสิใส่ผักใส่จักหน่อย
แต่มันขมนิดๆเหรอ
แม่นแล้วจังแซ่บ
โอ้ แม่นบ่ ผ่าเลยจ้าผ่าเห็ด ดอกงามมันอาจเห็ดก็ได้ ผ่าจ้าแกงเห็ดรวมจ้ามื้อนี้เห็ดเห็ดโคนกับเห็ด ขอนขาวเนาะจ้า
ก่อนขาวลูก
โอ้แต่สิแซ่บขนาดนั้นแหละ
แซ่บคือเก่าเลยเฮ็ดรวมกัน
จ้า เห็ดเห็ดนี่แกงยามใดก็แซ่บจ้ะกินหลายๆคนแฮ่งแซ่บ
กินได้ตลอดเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า หลายคนกินญาติไอ้น้องหลายลูกหลานเยอะ กินปะกันกิน ผ่าเสร็จแล้วก็สิไป
ไปตะแซ่บน้องน้อยเนาะ
ต้มน้ำแกงจากแกงเห็ดรวมนะจ้าไป
ไปเอาไปแกงเนาะน้องน้อยเนาะ
ไปแกงกันเลยจ้า ไป
ตอนแกงอันนี้
ต้มน้ำให้เดือดล่ะเอ้ย ข้างเห็ดให้มันเดือดเดือดก่อนเดี๋ยวใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ
เดือ ใส่พริก
ใส่พริกลงไปแล้วก็ ต้มปลาแดกก่อนเนาะจ้ะ
ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกหรือปลาร้าของเฮาเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า ใส่กองตอนกองจ้ะกินแต่น้ำมันเดียวสิเหลือแต่ตอนจ้ะ กองก่อนนะจ้ะ กองจ้ากองเสร็จแล้วเนาะ ต้องให้ปลาเด็กมันเปื่อยก่อนแม่ไว้มันจักหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้เพิ่นมาเบิ่งอีกทีเนาะน้องน้อยเนาะว่าใส่ผักอย่างไรเนาะ
จ้า จ้า
มีผักอย่างไรน้องน้อย
ใส่ใบตำลึงจ้าที่เก็บมาวันนั้นเนาะแล้วก็ผักอีตู้จ้าแล้วก็ชะอมแล้วก็ผักใส่ใส่มันขมๆจักน้อยพอดีแซ่บจ้ะ รอให้แกงเฮ็ดเฮาเดือดซุกๆก่อนเนาะจ้ะแล้วค่อยใส่ผักรวมไปแกงจ้ะแล้วก็ปิดไฟพร้อม
ผัก
ทานเลยจ้ะ
งามขนาดผักกันเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้าผักอะผักบ้านๆจ้ะเก็บเอง อันนี้ก็ปลูกไว้อันนี้ก็ปลูกไว้จ้านี่ผัก
อันนี้ผักนี่สาวลุงกับบ่าวต้อมไปเก็บเองแล้วจ้ะ
จ้า
ไป
เก็บแล้วก็เด็ดเข้าตู้ไว้จ้า
สุกแล้วบ่น้องน้อย
จ้าเฮ็ดเฮากะใกล้สิสุกแล้วจ้ะแต่ไว้จักหน่อยก่อนเนาะแม่เนาะ
หน้าตาน่ากินบ่น้องน้อยน่ากินเนาะแม่วะ
จ้าน่ากินอ่ะใส่ใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะแม่เนาะจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บจ้า
<laughs> ของนัวจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้นะจ้า
อ่า รอเฮ็ดสุกจักหน่อยเนาะรอจักจัก สองสามนาทีก่อนแม่ให้มันเฮ็ดมันสุกจักหน่อยก่อน
เนาะเดี๋ยวค่อยถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
จ้า จ้า
ตกแล้วจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดเฮาสุกแล้วก็จะใส่ผักไปเลยเนาะ
ผักใส่อย่างน้อยๆใส่ชะอมไปก่อนไอ้มันบ่ค่อยมียอดเนาะน้องน้อยเนาะเพราะว่าหน้าแล้งจ้า
ใส่เน่าไปก่อนชะอมจ้าเน่าหรือชะอม จ้าอันนี้ผักใส่จ้า
เพราะหน้าแล้ง
แล้วก็ใบแมงลักเราใส่เยอะๆไปเลยจะได้หอมจ้าตามด้วยตำลึงจ้าจะได้หวานหวาน
โอ้ยหอม หอมกุ่นๆเนี่ยจ้ะพี่น้องนะ
อุ้ยหอมอีเหน่าขนาดพี่น้องเอ้ยขนาดนิดเดียวก็หอมกุยกุยเข้า อุ้ยคนจ้าคนพักจ้า
ไปเดี๋ยวเบิ่งตอนตักเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้าสุกแล้วจ้าปิดกันแล้วนะจ้ากระตักพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเลยจ้า
โอ้ ก็จะแซ่บนะน้องน้อยเนาะ
อืมใส่ผักน้ำจังแซ่บจ้า น่าเฮ็ดโคนเฮาจ้า มีอันหมากใส่ด้วยจ้านี่ น่ะ ตักสองถ้วยเลยเนาะแม่เนาะ
อ้าว
มันฮ้อนมันฮ้อนนะ
ไปตัดไปซะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จ้าพร้อมกิน ตักใส่
ตักแตะพักน้องน้อยก็ได้
อ้าวมักกินผักได้ไหม แกงใส่แซ่บได้นี่นี่เห็ดโคนเฮาจ้ะเอาตักสองถ้วยเนาะหลายคนกิน แกงมึกหมอบักใหญ่มืดจ้ะพี่น้อง
หลายคนเนาะน้องน้อย
จ้ะ
แกงสู่ลูกสู่เต้าสู่ลูกสู่หลานกินจ้าพี่น้อง นี่กะ
ไป ไปกินข้าวนำกันได้จ้า
ใส่หมู
อ่านี่ดี
จ้ะพี่น้อง พอ ตักออกมาแล้วก็หน้าตาจังซี่ละจ้ะ จ้าฝากคลิปนี้ ไว้สำเนียงจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลหน่อยเด้อจ้า สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน